สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง มิตซูบิชิรุ่นเก่าอันนี้เราจะใช้น้ำมัน สิบห้าสี่สิบนะอันนี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นนะฮะ ขอให้มันข้างหน้าข้างหลังมันเป็นสี่สิบนะจะถูกจะแพงไม่สำคัญนะ อย่างที่สองก็มีกุญแจ กุญแจเบอร์สิบเก้า อันนี้ไว้ไขน็อตข้างล่างนะฮะ และอันนี้ก็ภาชนะ ไว้รองน้ำมันเครื่องเก่า นะมีกลวยใส่ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลงไปถอดน็อตข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูน็อตก้นแทงกันนะ น็อตก้นแทงนี่เราใช้ กุญแจเบอร์สิบเก้าไขไขนะฮะ ไขง่ายๆแค่นี้ใช้ได้แล้ว อันนี้เราไขน็อตเรียบร้อยแล้ว มันเครื่องไหลแล้ว อันนี้ไขง่ายๆใช้แค่กุญแจเบอร์สิบเก้าขันนะฮะ คลายออก อันนี้น็อตนะฮะ น็อต แทงน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆตัวนี้ ตัวนี้มันอายุการใช้งานเนี่ยมันใช้ได้นานนะ สองสามปีอ่ะ อันนี้ใช้ได้สองสามปีกว่า ถ้าเราไปอู่เนี่ยมันจะให้เราเปลี่ยนทุกครั้งเลย ยี่สิบเดี๋ยวนี้น่าจะยี่สิบแล้วเมื่อก่อนสิบห้าบาท ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งเสียน็อตครั้งหนึ่งที่จริงมันมันไม่จำเป็นนะฮะมันยังดีอยู่เลยเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยฮะรถธรรมดาเราใช้หินนะฮะ ขับขึ้นหินมาเลยฮะ อันนี้ความปลอดภัยเราต้องหนุนข้างหลังไว้นิดนึง ฮะ หนุนข้างหลังไว้ เนี่ย กันรถวิ่งฮะที่เกิดอันตราย เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันมันไหลหมดก่อน รอให้น้ำมันมันไหลให้หมดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการถ่าย อันนี้พอดีมันเราหนุนข้างนู้นมันจะเอียงลงมาข้างนี้พอดีเลยฮะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะเดี๋ยวทิ้งไปสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายน้ำมันใหม่กัน อันนี้น้ำมันเครื่องหมดแล้วเราก็ ไขน็อตแล้วไขน็อต ปิดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยน้ำมันที่เราถ่ายออกมา น้ำมันจะดำมากเลย นี่ฮะ มันจะดำมาก อันนี้เราจะใส่เข้าไปประมาณห้าลิตรนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะฮะปกติเราจะเปลี่ยนสองครั้งถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งเปลี่ยนกรองครั้งหนึ่ง ในกรองนี้ก็มีน้ำมันประมาณลิตรหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันใช้น้ำมันหกลิตร อิซูซุสตราด้าสองพันแปดเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องหกลิตร เราไม่ได้เปลี่ยนกรองเหลือห้าลิตรนี่พอดี ห้าลิตรนะฮะ น้ำมันรุ่นนี้เราซื้อมาในราคานะฮะหกร้อยห้าสิบ อันนี้มันหกลิตรมันแถมให้ลิตรมันเจ็ดลิตรนะฮะ เดี๋ยวเราใส่แค่ห้าลิตรพอ ฮะ ซื้อมาหกร้อยห้าสิบซื้อที่ ร้านขายพวกอะไหล่รถนะฮะ เราไม่ต้องไปเสียค่าเปลี่ยนสองร้อย ฮะส่วนมากเราไปอู่มันก็มาคิดเราประมาณ คิดค่าเปลี่ยนเราสองร้อย ดีเลยเราไม่ต้อง ไม่ต้องเสีย นะฮะ เปลี่ยนเอง ง่ายฮะ ทำง่ายใครๆก็ทำได้ ใช้กลวยทำเองด้วย ใส่ห้าลิตรเลยนะ น้ำมันเครื่องพวกนี้นะฮะ มันจะวิ่งได้ประมาณ ห้าพันถึงหกพัน โล เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งทางไกลไม่ได้ขับเร็วแล้วเราก็ไม่ได้ทุกหนักนะ รถบ้านเราวิ่งเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีระยะสั้นๆไม่ได้ทุกของหนัก น้ำมันเครื่องเราไม่ต้องเอาที่มันแพงมากนะเอาที่มัน ปานกลางปานกลางพอ นะ ใช้ได้แล้วห้า ห้าพันถึงหกพันโลแล้วแต่เรานะ แต่ถ้ารถที่ ไม่ค่อยได้วิ่งไกลนะ ปีนึงน่าจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะ เนี่ยกำลังสวย ปีนึงเปลี่ยนครั้งอะไรกำลังดี นะ อันนี้มันรุ่นเก่าแล้วมันก็ สภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อาศัยเราถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยหน่อย มันก็ยืดอายุการใช้งานได้นะฮะ ลูกสูบอะไรเนี่ยมันก็ยังดี นอกจากเราใช้นานๆมันสึกเนี่ยเราค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนแหวนนะฮะ